สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนนายกฯ แถลงต่ออายุพรก.ฉุกเฉินอีก 1 เดือน ห้างเปิดได้ถึง 4 ทุ่ม ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีคลิปของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแถลงเหตุผลในการต่ออายุพรก.ฉุกเฉินออกไปอีก 1 เดือนนะครับแล้วก็เหตุผลในการปลดล็อกระยะที่ 5 นะครับซึ่งมีธุรกิจในกลุ่มความเสี่ยงสูงที่สุดนะครับที่จะได้รับการปลดล็อกในรอบนี้ด้วย ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพวกเราทุกคนทั้งประชาชนทั้งสถานผู้ประกอบการต่างๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะย้ำก็คือว่าการที่เรามีสถิติการติดเชื้อในประเทศจำนวน ไม่มากนักเนี่ย มันเกิดมาจากอะไร ทุกคนต้องย้อนกลับไปว่ามันเกิดมาจากมาตรการการควบคุมของเราอย่างเข้มงวด ระยะแรกตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมเป็นต้นมา มีการใช้ มาตรการพิเศษ มีการใช้กฎหมายพระราชกำหนดออกมาถึงสามารถควบคุมได้ถึงจุดนี้นะครับอันนี้คือเหตุผลและความจำเป็น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำไมถึงจำเป็นต้องมี ผมก็เคยกราบเรียนมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าเรากฎหมายมีกฎหมายกว่า 40 ฉบับที่หลายหน่วยงานถือไว้อยู่ เพราะฉะนั้นหลายกิจกรรมนั้นไม่สามารถดำเนินการได้ นะครับโดยทันที นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดอะไรต่างๆนะการเข้าออกประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะมันต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่างหลายประการด้วยกันซึ่งอาจจะทำให้ไม่ทันต่อเวลาในการแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ต่างๆดังกล่าว ถึงมีความจำเป็นต้องมีพระราชกำหนดออกมานะครับแล้วก็ไม่ได้มุ่งหวังที่จะไป ปิดกั้นใครทั้งสิ้น นะเพราะทุกคนก็คือลูกหลานของเราทั้งสิ้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ห่วงก็คือในเรื่องของการแพร่ระบาดนะซึ่งมีอยู่ในต่างประเทศอยู่แล้วในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าหลายประเทศนั้นมีการมาร่วมกันประกอบทำกิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยจำนวนมากๆแล้วประเทศเหล่านั้นก็ติดเชื้อโควิด มากเป็นลำดับต้นๆของโลกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องนำมาพิจารณานะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องที่เข้ามาสู่ในเรื่องของมาตรการระยะที่ 5แต่เกี่ยวกับสถานประกอบการต่างๆนะครับการเข้าออกประเทศของเจ้าที่ต่างๆนักธุรกิจต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราต้องมีการทำงานเชิงรุกต่อไปถึงวันข้างหน้านะครับว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องการท่องเที่ยว ทำยังไงกับในเรื่องของการ ค้าขายการประกอบกิจการต่างๆนะครับซึ่งเราก็เป็นห่วงเรื่องโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอีกมากมาย เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะผมก็คงสั่งงานไปแล้วเดี๋ยวให้ทางโฆษกศบคร่วมกับปลัดกระทรวงได้ชี้แจงว่าเหตุผลและความจำเป็นวันนี้ก็คือที่สำคัญก็คือว่าทำไมเราถึงปลดล็อกการที่ 5 ที่มีความเสี่ยง สิ่งสำคัญที่สุดคือเราเห็นใจผู้มีรายได้น้อยครับผู้ที่ยังไม่มีงานทำหรือพวกที่ไม่มีรายได้ในการจะเลี้ยงดูครอบครัวนั่นคือเหตุผลประการหนึ่งแต่อีกประการหนึ่งคือมาตรการความพร้อมของระบบสาธารณสุขของเราที่จะรองรับหากมีสถานการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเราก็มาตรการรองรับตรงนี้เพราะนั้นเดี๋ยวจะชี้แจงทั้งสองด้านเพื่อให้ทุกคนได้เห็นร่วมกันว่าเรามีความพร้อม แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่สามารถจะรับรองว่ามันจะ 100% หรือไม่ 100% อยู่ที่คนไทยทุกคน ที่จะต้องร่วมมือกันทำตรงนี้มันที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวฟังจากโฆษกครับ
นี่นะครับจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับ ประชาชาติธุรกิจออนไลน์ ด่วน ศบคไฟเขียว ต่ออายุพรก.ฉุกเฉินอีก1เดือน ห้างเปิดได้ถึง 4 ทุ่ม วันที่ 29 มิถุนายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมศบคชุดใหญ่มีมติขยายพรก.ฉุกเฉินออกไปอีก1เดือน เพื่อรองรับการผ่อนคลายกิจการกิจกรรมกลุ่มเสี่ยงในเฟส 5 เนื่องจากเป็นกิจกรรมล่อแหลมต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนี่นะครับผมถึงบอกกลุ่มเฟส 5 นี่กลุ่มเสี่ยงที่สุดแล้วนะครับ สำหรับการปลดล็อกระยะที่ 5 จะประกอบด้วยสถานบันเทิงผับ บาร์คาราโอเกะร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตสถานบริการอาบอบนวดและโรงน้ำชาซึ่งจะเปิดบริการได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ส่วนการคลายล็อกเฟส 5 ห้างสรรพสินค้าจะเปิดให้บริการได้ถึง 22.00 น.หรือ 4 ทุ่มและร้านสะดวกซื้อเปิดได้ 24 ชั่วโมงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลัง เป็นประธานการประชุมศบคชุดใหญ่ว่าที่ประชุมศบค วันนี้มีมติเห็นชอบต่ออายุพรก.ฉุกเฉิน ซึ่งตนย้ำว่าเราอยู่ในห้วงเวลาสำคัญ แม้ช่วงที่ผ่านมาทุกอย่างดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ยังมีความเสี่ยงหลายประการซึ่งได้บอกไปแล้วว่าในระยะแรกและระยะที่ 2 3 4 ต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวด และวันนี้จะมีการผ่อนคลายในระยะที่ 5 ซึ่งยังมีความเสี่ยงค่อนข้างมาก ดังนั้นขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนทุกคน และสถานประกอบการต่างๆ โดยขอให้ย้อนกลับไปดูว่าในช่วงที่ผ่านมาที่มีการติดเชื้อไม่มากนัก เกิดจากอะไร ซึ่งเกิดจากมาตรการควบคุมอย่างเข้มงวด และมีการใช้มาตรการพิเศษ โดยเฉพาะมีพรก.ฉุกเฉินออกมาถึงควบคุมได้ถึงวันนี้ อันนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลนี้เลยนะครับ ต้องยอมรับจริงๆครับ ส่วนเหตุผลที่ทำไมถึงต้องมี ตนได้บอกหลายครั้งแล้วว่า แม้มีกฎหมาย 40 ฉบับ แต่ละหน่วยงานถือไว้ แต่หลายกิจกรรมไม่สามารถดำเนินการได้ทันที เช่น การเปิดปิดสถานที่ต่างๆ หรือการเข้าออกประเทศที่ต้องผ่านขั้นตอนทำให้หลายอย่างอาจไม่ทันต่อเวลา ในการแก้ปัญหาจึงต้องมีพรก.ฉุกเฉิน ย้ำว่าไม่ปิดกั้นใครทั้งนั้น ที่สำคัญในห้วงที่ยังมีการแพร่ระบาด จะเห็นหลายประเทศที่มีการประกอบกิจกรรมที่มีรวมตัวทำกิจกรรมของคนจำนวนมาก ก็มียอดผู้ติดเชื้อสูง ดังนั้นจึงจำเป็นพิจารณาตามขั้นตอน โดยในระยะที่ 5 จะมีการผ่อนคลายสถานประกอบการต่างๆ รวมถึงการเข้าออกประเทศของนักธุรกิจต่างๆ แต่ย้ำว่าต้องมีมาตรการเชิงรุก โดยต้องมีการรองรับในวันข้างหน้า โดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยว การค้าขาย และการประกอบกิจกรรมต่างๆ สำหรับเหตุผลถึงความจำเป็นในการผ่อนคลายระยะที่ 5 สิ่งสำคัญคือเห็นใจผู้มีรายได้น้อย และผู้ที่ต้องประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว โดยต้องมีมาตรการสำคัญที่จะรองรับ เพื่อให้เห็นว่าเรามีความพร้อมแต่ไม่สามารถรองรับได้ 100% เพราะทุกอย่างอยู่ที่คนไทยทุกคนที่จะร่วมมือกันทุกอย่างถึงจะผ่านพ้นไปด้วยดี ผู้สื่อข่าวถามว่า แต่ตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าการต่ออายุพรก.ฉุกเฉินเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าลิดรอนอะไรคนละกาลเทศะกันทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกศบคเปิดเผยว่าที่ประชุมศบคชุดใหญ่วันนี้ มีมติให้ขยายพรก.ฉุกเฉินต่อไปอีก1เดือนและจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นายแพทย์ทวีสินกล่าว ส่วนการคลายล็อกเฟส 5 ห้างสรรพสินค้าจะเปิดให้บริการได้จนถึง 22.00 น.หรือ 4 ทุ่ม และร้านสะดวกซื้อเปิดได้ 24 ชั่วโมง ผับบาร์เปิดได้ถึงเที่ยงคืนเท่านั้น มติที่ประชุมมีข้อสรุปว่า 1. ศูนย์การค้าให้ปิดทำการในเวลา 22.00 น.
2. ร้านสะดวกซื้อเปิดได้ถึง 24 ชั่วโมง 3. ผับ บาร์ คาราโอเกะ สถานบันเทิง โรงเบียร์ ลานเบียร์ อนุญาตให้เปิดได้โดยไม่เกิน 24 ชั่วโมง โดยไม่เกิน 24.00 น.หรือเที่ยงคืนนะครับ ทุกกรณี โดยให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงเวลา 24.00 น.เท่านั้น และจัดพื้นที่ยืนหรือนั่งให้ห่างกัน 1 เมตร โต๊ะห่างกัน 2 เมตร ถ้าไม่มีพื้นที่ให้มีฉากกั้นสูง 1.5 เมตร รวมถึงห้ามร่วมโต๊ะกับผู้อื่น จำกัดผู้ใช้บริการ 4 ตารางเมตรต่อคน ลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะอย่างเข้มงวด โฆษกศบค.กล่าวและว่าผู้ประกอบการกิจกรรม ต้องทำอย่างเข้มงวด หากพบว่าผิดหรือไม่ปฏิบัติตาม ให้กำหนดบทลงโทษลงไปด้วย ซึ่งท่านนายกได้มีการสั่งการให้นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ลงไปในรายละเอียดของข้อกำหนดเพิ่มเติม กล่าวคือ เมื่อเปิดแล้วและมีการติดเชื้อที่ใด ต้องมีบทลงโทษด้วย เพราะเมื่อมีการติดเชื้อเพิ่ม จะมีการสูญเสียตามมา เพราะถ้ามีการติดเชื้อขึ้นมา1คน ต้องมีค่ารักษาพยาบาลตามมาหลักแสนบาทถึงหลักล้านบาท นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมได้ขอยกเว้นการปฏิบัติตามข้อกำหนด แบบจัดที่นั่งเว้นที่นั่ง บนรถไฟฟ้า BTS หรือระบบขนส่งสาธารณะ เนื่องจากปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้นต่อวัน หลักล้านคนต่อวัน แต่ยังต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และให้ความหนาแน่นผู้โดยสารสูงสุดที่ 70% ของความจุเท่านั้น นี่ก็คือรายละเอียดในการปลดล็อกเฟส 5 นะครับ แล้วก็เป็นเหตุผลของท่านนายกรัฐมนตรีในการประกาศใช้พรก.ฉุกเฉินออกไปอีก 1 เดือนนะครับ ซึ่งรายละเอียดที่กล่าวมานี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องผ่านมติครม.อีก 1 ครั้งนะครับ เพื่อให้มีผลการบังคับใช้อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลนะครับ เป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชาจริงๆนะครับ ในการสู้โควิด ทั่วโลกชื่นชมนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผมทนายไอที ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ